สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้พบกับพินอีกเช่นเคยที่บริษัทเพชรยนต์ศูนย์รวมรถเกรด A นะคะ พี่ๆท่านใดกำลังมองหารถสวยๆคุณภาพเกรด A นะคะ บอกเลยว่าที่เพชรยนต์ตอบโจทย์แน่นอน เพราะเราคัดสรรคุณภาพรถมาให้พี่ๆถึงที่แล้ว เพียงพี่ๆกริ๊งกลังเข้ามาที่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ ห้า เก้า ห้า หก สอง สาม หรือเข้ามาหาพินได้ที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า เท่านั้นเลยนะคะ สามารถเลือกรถสวยๆคุณภาพดีๆนะคะ ไปใช้งานได้เลย เรามีรถให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย คันนะคะ ที่เพชรยนต์เรานะคะ บอกเลยว่าเปิดมาแล้วมากกว่า ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะพี่ๆนะ เข้าปีที่ ยี่สิบเจ็ด เลยนะคะ บอกเลยว่าลูกค้าเรานะคะ ติดแบรนด์เพชรยนต์เนี่ย แล้วก็มีลูกค้าบอกต่ออีกมากมายเลยนะคะ เพราะรถเราสวยจริงๆพี่ๆนะคะ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อกรอไม้ใดๆนะคะ บอกเลยว่ารถไม่มีชำรุดเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะคะ ไม่มี นะคะ ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ตัดต่อกรอใหม่หรือกับสีใดๆนะคะ บอกเลยว่า พร้อมกับนะคะ ลูกค้าท่านใดซื้อรถกับเราไป เรามีบริการหลังการขายมีรถสไลด์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแถมให้ฟรี หนึ่ง ปีเลยนะคะ เป็น เป็นของแถมให้กับ ลูกค้าเพชรยนต์ทุกคนนะคะ วันนี้พินอยู่กับเจ้า Toyota Yaris นะคะ บอกเลยว่าคันนี้ นะคะ มาพร้อมกับความประหยัดแล้วก็สีแดงสดใสสวยๆ เป็นเอกลักษณ์แบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้าเขาให้มาแบบ Full แอล อี ดี แล้วด้วยเรียบร้อยนะคะ พร้อมกับชุดแต่ง แต่งมาให้แล้วเรียบร้อยล้อแม็กนะคะ แบบใบพัดดิสเบรกมีมาให้สวยๆเลยกระจกข้างปรับไฟฟ้านะคะ สีแดงสดใสพี่ๆดูเขาแต่งมาให้นะคะ เป็นรถที่ชุดแต่งพร้อมนะคะ บอกเลยว่าสุดๆไปเลยคันนี้พร้อมกับ แผงจิ้งหรีดนะคะ อ่าไม่ใช่ เอ่อ แผงกันศาสตร์นะคะ สมบูรณ์มากไม่มีร่องรอย ไม่มีหลุดไม่มีร่อนนะคะ บอกเลยว่ายังสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้งานได้อีกยาวนะคะ แล้วก็พร้อมกับรถคันนี้ใหม่กริบๆนะคะ ใหม่มากๆนะคะ ใครกำลังมองหารถ สวยๆ ประหยัดน้ำมันนะคะ ไว้วิ่งงานวิ่งไปรับลูกนะคะ วิ่งไปทำงานนะคะ กรุงเทพปริมณฑลหรือว่าไปต่างจังหวัดก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าเจ้า Toyota Yaris เหมาะมากๆนะคะ กับวิ่งในเมืองประหยัดน้ำมันมากเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะคะ เด็กๆชอบนะคะ พี่ๆ ใครมีลูกมีหลานนะ คันนี้ตอบโจทย์นะคะ ไม่ว่าจะรับส่งลูกหรือว่าเราจะ ขนของขน เสบียงนะคะ ไปขายที่ทำงานได้เช่นเดียวกันนะ เพราะคันนี้เป็นรถ ห้า ประตูพร้อมใช้งานนะคะ เห็นไหมกล้อง กล้องเขามีมาให้แล้วด้วยนะคะ พร้อมกับกระจกเดิมๆนะคะ พี่ๆดูกระจกเดิมๆนะคะ โลโก้โตโยต้าชัดเจนนะคะ เส้นแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นกระจกที่ไม่เคยชนไม่เคยเปลี่ยนใดๆเดิมๆนะคะ เดิมๆพร้อมกับ มีสีสดใสสวยๆนะคะเหมาะกับผู้หญิงวัยทำงานแล้วก็นักศึกษามากๆนะคะคันนี้บอกเลยว่าสวยสุดๆนะคะ ตอบโจทย์พี่ๆแน่นอนนะคะ นี่เลยสวยไม่มีร่องรอยนะคะการใช้งานหนักไม่มีการแงะการขันการไขการเปลี่ยนใดๆน็อตเดิมๆนะคะไม่มีขยับแน่นอนนะคะพร้อมโช้คที่ไม่ได้เล็กนะพี่ๆนะสะดวกต่อการใช้งานยางขอบ อ่ะยางขอบเขาก็คือแข็งแรงสมบูรณ์นะคะไม่มีขาดไม่มีเยิ้มไม่มีเปื่อยนะพี่ๆมันสมบูรณ์มากนะคะพร้อมใช้งานได้อีกยาวๆเลยน็อตเดิมๆเม็ดอาร์ตเดิมทุกชิ้นส่วนเลยนะคะนี้บอกเลยว่ารถเราไม่มีชนมาแน่นอนนะคะพี่ๆพร้อมใช้นะคะเรารับประกันให้นะคะเพชรยนต์รับประกันให้นะพี่ๆนะบอกเลยว่าคันนี้ นะคะ พร้อมใช้งานสะอาดสะอ้านเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะคะ สวยสุดๆไปเลยนะคะพี่ๆนะ ไฟท้ายนะคะได้มาแบบ แอล อี ดี ด้วยสวยๆนะคะพร้อมกับรอบคันนี้แบบสุดๆไปเลยนะคะแล้วก็ เป็นรถที่พี่ๆดูด้านใน โช้คใหญ่ๆแบบนี้ นะคะสนิม รอยเปื้อนรอยเปื้อน สะอาดสะอ้านนะคะเราพ่นกันสนิมมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะพร้อมกับ นี่เลยล้อนะคะเป็นแบบใบพัดนะคะ ใบพัดยางนะคะเป็นยาง ใหม่ด้วยนะคะเป็นยางดันลอปนะคะพี่ๆนะเป็นยางดันลอปด้วยนะคะ ขอบสิบห้านะคะสวยๆแบบนี้เลยพี่ๆใครชอบถูกใจศูนย์ เก้า สาม สี่ ห้า เก้า ห้า หก สอง สามได้เลยนะคะหรือเข้ามาหาพินได้เลยที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทยเก้าสิบห้าพี่ๆดูขอบสีนะคะไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนหรือการใช้งานหนักเลยสะเก็ดหินนะคะรอยปีนฟุตบาทไม่มีให้เห็นเลยนะคะคันนี้บอกเลยว่าสวยสุดๆนะคะ อ่าดูยางขอบประตูมาดูขอบประตูแผงประตูนะคะน็อตเดิมๆเม็ดอาร์คเดิมทุกชิ้นส่วนเดิมนะคะไม่มีเปลี่ยนไม่มีเปลี่ยนแผงประตูมาแน่นอนยางนะคะบอกเลยว่ายางสมบูรณ์มากนะคะไม่มีเปื่อยไม่มียุ่ยทุกด้านรอบด้านบ่งบอกถึงว่ารถคันนี้ใหม่มากๆนะคะแล้วก็ใช้งานน้อยมากๆเลยสวยมากๆเลยนะคะคอนโซลสะอาดสะอ้านนะคะภายในนะคะตกแต่งด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะคะ สีดำทั้งนะคะบอกเลยว่าเพิ่มความสปอร์ตเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเราเข้าสู่ระยะด้วยพี่ๆไม่ต้องกังวลเลยนะ ดู นะคะคันนี้ สวยสุดๆพวงมาลัย multifunction นะพี่ๆนะปุ่มเป็นแบบ Engine Start แล้วด้วยนะอ๋อคันนี้นะคะเป็นแบบเดิมๆนะกุญแจไขอยู่นะคะเพิ่มความแข็งแรงคงทนเข้าไปอีกนะคะพร้อมเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้คอนโซลสะอาดสะอ้านนะคะแล้วก็นี่เลย ประตูนะคะ กับ ที่วางแก้วนะคะ ไม่มี ไม่มี นี่ที่วางแก้วให้สองที่สบายๆตรงนี้ก็มีที่วางแก้วให้นะคะสะดวกสบายต่อการใช้งานอ่าแผงประตูตรงนี้นะคะพี่หุ้มเบาะมาให้นิ่มๆเลยนะ อ่ะให้ดู เม็ดอาร์คเดิมๆนะคะน็อตประตูเดิมๆนะคะสวยลำโพงนะคะ มีมาให้นะคะ นี่สวยสุดๆนะคะพี่ๆนะคันนี้นะคะ ดูด้านหลังผู้โดยสารนะด้านหลังผู้โดยสารกว้างนั่งสบายด้วยนะคะบอกเลยว่าตอบตอบโจทย์แม่ๆนะคะรถคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ เลขไมล์เพียง สองหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นพร้อมกับราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสวยสุดๆนะะดูกว้างๆแบบนี้พี่ๆดูมุมกว้างๆสวยไหม สวยมากนะคะดูน็อตเดิมๆนะคะ น็อตเดิมๆเม็ดอาร์คเดิมทุกอย่างเดิมสวย แผงเดิมๆไม่มีชนไม่มีร่องรอยการชน นะคะบอกเลยว่าสวยจริงๆนะพี่โจนคัดสรรมาให้แล้วดูประตูนะคะพี่ๆประตู กระจกเดิมๆนะ ไม่มีเปลี่ยนไม่มีชนมาแน่นอน รอบด้านแผงประตูยางประตูนะคะสมบูรณ์ทุกด้านเลยนะคะให้ดูกันสดๆแบบนี้ไปเลยนะคะกระเป๋าจิงโจ้นะคะเบาะหลังมีมาให้เบาะหน้ามีมาให้นะคะพร้อมกับเบาะตึงๆนะคะเบาะผ้าสะอาดสะอ้านสวยๆเบาะหนังสะอาดสะอ้านสวยๆนะคะพร้อมกับ ตึงๆนะคะใช้งานมาน้อยมากๆเลยพี่ๆบอกเลยนะคะสวยจริงๆสุดๆจริงๆคันนี้นะคะบอกเลยว่า ครบครันนะคะสวยมากๆนะคะใครชอบคันนี้นะคะสามารถจองเข้ามาได้เลยนะคะจองวันนี้นะคะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทลุ้นรับอั่งเปาด้วยนะเพราะเฉพาะโปรโมชั่นตรุษจีนเท่านั้นนะคะพี่ๆเฉพาะโปรโมชั่นตรุษจีนเท่านั้นนะคะ ถ้าพี่ๆไม่อยากให้เสียโอกาสตรงนี้สามารถกิ้งกลังเข้ามาที่ศูนย์ เก้า สาม สี่ ห้า เก้า ห้า หก สอง สามนะคะเข้ามาเพื่อที่จะจับจองนะคะเพื่อลุ้น ลุ้นอั่งเปากับเพชรยนต์นะคะได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวสมัคร รบกวนนะคะฝากรบกวนพี่ๆกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะจะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่ในทุกๆวันนะคะพี่ๆนะ คันนี้สวยสุดๆอ่ะ สวยมากนะคะใครชอบถูกใจก็อ่ะกดติดตามไว้แล้วมาพบกันใน อี พี หน้านะคะพี่ๆนะสวัสดีค่ะ